ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามน้องโต๊ดนะคะ เด็กมีเส้นบอกเลขถูกถึง9งวดนะคะ งวดล่าสุดรู้สึกว่าจะบอก103นะคะ มาออกงวดถัดมานะคะ งวดนี้เห็นเขาบอกว่าเขาเห็นเลขอยู่ต้นไม้นะคะ เป็นเลข2โตวนะคะ เป็นเลข2โตวจะเป็นตัวใดไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ น้องโต๊ดเคยบอก103
งวด แม่นจ้ามันหัวต้องออกงวดนี่ 30
เอองวดปะกอนมันออกงวดว่าหันไว้ล่ะ
เลยมาออกงวดว่าหัน
แม่นจ้าก็ออกเพิ่นบอกงวดก่อน
แต่นั่นก็เพิ่งจะมาออกอีกโอ้เพิ่งจะมาบอกอีกนี่ว่าเลขต้นไม้เนี่ย เขาบ่ค่อยบอกง่ายๆ
แม่นอยู่เพิ่นบอกแม่นอยู่ <laughs> แม่ก็ลืมตัว
เขาบ่ใครเว้าง่ายๆ
น้อยตอนน้อยๆน้องโต๊ดบอกถือจักงวดก่อนแม่
ถือเก้างวดไหมล่ะ
9งวด
แม่นแต่หน่อยเพิ่นบอกถือหยิบ
แล้ว
ลอตเตอรี่ก็ถือ
หยิบลอตเตอรี่ก็ถือ
แม่น
แล้วตั้งเริ่มเข้าโรงเรียนมานี่ถือบ่
ของเรียนมานี่ถืออยู่ล่ะประมาณปีที่แล้วล่ะเพิ่นบอกถืออยู่ดิ เพิ่นจำลอตเตอรี่ให้ล่ะถือกันสามตัวหน้า
แต่ว่าสิบ่ค่อยจับ
ยังสิบ่ค่อยจับ
บ่ค่อยจับเราก็บ่ค่อยบอก
แม่นพ่อใหญ่มา ถ้ากันถามว่ามักเลขตัวใดสิบอกแล้วสิบอกตัวเดียวสินะนาง
ถือบ่คันบอกตัวเดียว
ถือตัวเดียวล่ะ บอก
เอา อันตัวเดียวนี่อยู่หลักใดส่วนมาก
สิ ประมาณนั้นคันเพิ่นบอกสิอยู่ประมาณหลักสิบไหมล่ะหลักสิบเพิ่นสิบอกถืออยู่ ตัวหนึ่ง
แต่ว่าแม่สิบ่ค่อยถาม
สิบ่ค่อยถามเพิ่น ก็ถามว่ามักเลขตัวใดเพิ่นสิบอกว่ามักตัวนี้ยาสิบอกสิ
บ่ว่าหันหนูเห็นแก่ยางไปต้นม่วง อันน้องโต๊ดเห็นเลขบ่ลูก เห็นอยู่ไส อยู่ต้นมะม่วงบ่น้องโต๊ดเห็นตัวใดลูก
เห็นยังลูกบอก
74ตัวแดงหรือตัวสีดำ
สีดำ
ตัวสีดำตัวใหญ่บ่ มันสิออกบ่ลูก
บ่รู้
บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าเป็น74มันบ่ แล้วแม่ตาไปเห็นแม่ตาเห็นเป็นตัวใดค่ะ
แม่เห็นเป็น73
โอ้แม่ตาเห็นเป็น73ละอันน้องโต๊ดเห็นเป็น74นะคะ
ตาเห็นเป็น74
อันคุณนั่นยาด้วยเนาะ
จ้ะ
ยากับหลานเห็นคนละตัวเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ
ตาเห็น7คือกัน
หลานเห็น74ยาเห็น73แต่น้อยๆถือตั้ง9งวดนะคะ เด็กเขาเอิ้นเด็กอีหยังเนาะ เด็กมีเส้นเนาะ
มีเส้น
บอกยามใดนี่ถือตรงหรือถือโต้นแม่หรือถือตัวกลับ
ถือตรงไหมล่ะ
ตรงๆเลย
ตรงๆเลย เพิ่นบอกกันได้ก็สิถือตรงตลอด
อยากรีขึ้นบ่ ตะกี้ถือตัวเท่าใดถือตัวละจักบาท
แม่ซื้อเท่าละ50 บาทถือกันล่ะ
ร้านบอกเก้างวดนี่ก็ซื้อตัวละ 50เอา
แม่น 50กับ30เท่านั้นนั่ง
คือบ่ซื้อหลาย
ตอนนั้นก็บ่ค่อยมีเงินเวลากันทั้งบ่แน่ใจมันใดอันถ้าเด็กน้อยบอกเนาะก็บ่ค่อยก็เลยบ่จักกันซื้อหลายเวลาแม่นมันจะดีขึ้นนี่ล่ะ
ๆ โอ้เป็นตาลี่ขึ้นเนาะแม่เนาะ ตาพัดเขาโรงเรียนแล้วบ่บอกเลยบ่ค่อยบอก
แม่น ต้องเขาเรียนแล้วรู้จักความใดบ่ค่อยบอกคันย่ามาถามมันสิได้แต่ละตัวว่ามักตัวนี้ตัวมักเลขตัวนี้ย่าสิบอกว่าส่ำเนี่ยล่ะ
อืม อืม เอาแล้วมื้อนี้คิดจังไดเนาะย่างไปเบิ่งอยู่ต้นม่วง เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นเลข74
แม่นไม่ได้74ว่าซั่น
อืม แปลกเด้เนาะ ปกติเคยเบิ่งอยู่นำต้นไม้แล้วมาบอกย่าบ่
บ่เคยบ่ได้ล่ะบ่เคยเบิ่ง
นี่บ่ครั้งแรก
แม่น
เอา
บ่เคยเบิ่งดอก
จักขวบแล้วแม่น้องโต๊ดจักขวบแล้ว
อัน6 ขวบ6 ขวบแล้วล่ะ6 ขวบกว่าแล้ว
อืม
ใกล้สิ7แล้ว
ต้นน้อยๆ บ่แม่นอนุบาลสองติแม่
บ่ล่ะสิป.1 แล้ว
รู้ดิ
<laughs> ยังผู้น้อยซื่อ
เขาว่ามันอยู่อนุบาลน้อยทั้งนั้นน่ะนี่ตัวน้อย
ยังผู้น้อย
เพราะว่า 7 ขวบสิขึ้นป.1
แม่น
ครูให้ไปทำ
อันนี้ 6 ขวบมันอนุบาลสอง
ครูให้ไปทำบัตรประชาชนแล้วเนี่ยตัวแค่นี้
เขาก็ขึ้นนี่ล่ะสิขึ้นป.1แล้วล่ะนี่
<laughs>
ยังผู้น้อยซื่อ
โอ้ เขาติดตาเขานะคะ แปลกเนาะย่างไปเบิ่งต้นไม้ว่าเห็นเลข74เดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้เด้อค่ะ
จะร่วงเนี่ย ต้นนี้นี่เห็นไหมเนี่ย มัน100 กว่าปีแล้วนะเนี่ย
<laughs> บอกแล้วว่าต้นไม้100
แม่นอยู่ต้น
กว่าปีบ่มีคนมาขอเลข
เออ
แต่ว่าต้นนี้ต้นม่วงเด้อค่ะ ต้นมะม่วงอยู่หน้าบ้านแม่ตาเพิ่นเห็น73น้องโต๊ดย่างไปเบิ่งน้องโต๊ดบอกว่าหนูเห็น74นะคะนนทิยาเลยเขียนใส่ให้นะคะมาลุ้นเบิ่ง ยากับหลานของผู้ใดจะเข้านะคะ สำหรับผู้ใหญ่กับเด็กน้อยนะคะน้องโต๊ดนี่แม่ตาว่าเคยบอกเก้างวดซ้อนนะคะ เคยให้ถูกมาแล้วเก้างวดซ้อนนะคะ แล้วงวดเขาบ่ค่อยบอกง่ายๆนะคะ งวดนี้ เขาโรงเรียนเพิ่งจะบอกอีกนะคะ เขาบอกว่าเขาเห็นอยู่ต้นมะม่วง74นะคะ แต่ว่าแม่ตาบอกว่าแม่ตาเห็น73ย่ากับหลานเห็นคนละโตเด้อพี่น้อง ห่างกันแต้มเดียว แม่ตาก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะ
จ้ะ
เสี่ยงเลขสองโตเนี่ย
จ้ะแม่เสียม
เพื่อแม่ตาฝันดีหนูสิมาสัมภาษณ์เพื่อฝันว่ามีคนเอาเงินเอาทองมาให้จังซี่เพราะว่าเลขมันแต้มเดียว
จ้ะ แม่นอยู่ล่ะ จ้ะ
ก็บ่แปลกเพราะว่าเลขงวดที่ผ่านมาออก72
แม่น
งวดนี้ออก
มาเก็บอีกสิล่ะ
งวดนี้5ออก73 74ก็บ่รู้คือกันเด้อค่ะนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางเพราะว่าแม่ตาบอกว่าหลานบอกเก้างวด เราพักหลังนี่ก็บ่บอกเขาโรงเรียนเราบ่บอกกันบ่ค่ะ
จ้ะ
อะแล้วงวดนี้คือจังไดจังบอกเนาะนี่
เฮ็ดจั่งใดบุล่ะเพิ่นจังบอก <laughs> บ่ได้ถาม
บ่ได้ถามเนาะ ย่างออกมาเองเนาะ
แม่นเพิ่นย่างไปเบิ่งไป เห็นบอกโลด
ไปเบิ่งอยู่ต้นบักม่วงย่างออกมาหนูเห็น74แล้วว่า หนูก็แปลกอยู่หนูคิดว่าแกสิบ่เว้านำหนูเด้อ
เพิ่นอยากอายอยู่ล่ะเพิ่นบ่ค่อย
เพราะว่าคนแปลกหน้าแกบ่เรื่องกันบ่แม่
แม่นอยู่ล่ะ
ก็บ่แน่เด้อเนาะเพื่อเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งเด้อค่ะน้องเขาบ่ค่อยเว้าง่ายๆนะคะแม่ตาว่าบอกเคยบอกถือเก้างวดซ้อนปัจจุบันนี้เขาโรงเรียนก็บ่ค่อยบอกนะคะสรุปว่าน้องเขาบอกนี่เป็น74นะคะแม่ตาเห็นเป็น73อยู่ต้นมะม่วงนะคะต้นมะม่วงต้นนี้นะคะ อยู่หน้าบ้านเพิ่นนะคะ เดี๋ยวสิพา FC ไปส่องเห็นคือน้องเขาเห็นบ่ นะคะน้องโต๊ดเขาเห็นอยู่นี่นะคะ เขาบอกว่าเขาเห็น74แต่ว่า แม่ตาบอกว่าเห็น73นะคะ เขาก็มาลุ้นนำกันนะคะว่า ระหว่างแม่ตากับน้องโต๊ดเลขผู้ใดจะเข้านะคะเพิ่นบอกว่าแม่ตาบอกว่าเป็นตัวดำๆ773นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ต้นมะม่วงต้นนี้อายุเท่าใดล่ะแม่โอ้บ่แม่นต้นมะม่วง ต้นแผ่บารมี
มันก็หลายปีได้ล่ะมัน
บ่แม่นต้นมะม่วงเว้าผิดเด้อค่ะ ก้าวหนูเห็นใบมะม่วงหนูบอกว่าต้นมะม่วงสรุปว่าต้นแพรบารมีนะคะ เป็นตัวสีดำ
จักปีละหมอนทั้งปูนจักปีละ
ๆที่หน้าบ้านเพิ่นนะคะ
หลายปีแล้ว
เอาสรุป แม่ตาเห็น73น้องโต๊ดเห็น74นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ FC เห็นตัวใดก็คอมเมนต์เด้อค่ะนะคะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอให้แม่ตาโชคดีเด้อค่ะ
จ้า